มาครับผมเมื่อนี้ มีคู่แข่งของอันพญซึนามิเอ่อพี่พงษ์เนาะพี่เอกวันนี้อยากชิมอะไรนะวันนี้
อ่า
อยากชิมก้อยพวกดี
ใช่ครับอยากลอง
อยากลองเห็นพี่พงษ์เนาะเจ้าของฉายาสึนามิอ่าครับผม
ใช่
เอออยากลองว่ามันเป็นรสชาติจังได
ยังใน
มือนั่นย่างแล้วชิมแล้ว ชิมน้ำแล้วตัวอยากกินก้อยพวกดี
ครับ ครับ
มาลองจัดครับผม
จัดมา
กูอยากให้เป็น challenge หรือให้เป็นคอนเทนต์กัน ตามได้นะครับผมน้ำดีครับผม
ครับ
นี่ประมาณนี้เนาะ พี่เอกเขาอยากลองเออเห็นเสี่ยพงษ์เขา เขากินก้อยพวกดีมันเป็นแบบไหน มาจัดครับผม ใส่เลือดผมนะครับเนาะร้อยเลือดหน่อยหนึง นี่แบบนี้เลย ว่ามันขมหลายบอ มาดี เป็นคู่แข่งของเจ้าของฉายาสึนามิ
ต้องอยากลอง
แน่อยากลอง เอาแค่นี้บอกๆไปก่อน
อ่าแค่นี้แค่นี้แค่นี้
อ่าว่าเป็นรสชาติยังไง เดี๋ยวเราจะไปปรุงเครื่องนะครับปรุงเครื่องทรงเครื่องเหมือนกับไข่ลาบไก่ซอยแซ่เขาแหละครับผม มีคนอยากลองมันเป็นจังใด เอาพอดีสักสองช็อตแล้วกันเอาตรงนี้ดีกว่า หนึ่ง สองเพียบใส่ เพียวๆ นี่ ใบครัวครับผมปรุงแบบขึ้นลาบขึ้นก่อยเลย หอมลงหน่อยหนึ่ง ตามด้วยครับผมพริก ลูกโดด พี่เอกได้เหรอพี่เอก ได้นะ
ได้ได้
ได้นะ
ได้
ไม่ได้ต้องได้นะ
โอ้
อ่า หาผู้ท้าชิงนะครับ พี่พงษ์นะ เขาไม่ยอมนะเนี่ย รายงานตัวด่วนเลยนะเนี่ยหรือไปญี่ปุ่น ขอลงถ้วยนะครับผมแต่เลือดนะครับ นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้ ของเสียบ ของหายากของแพงเนี่ยก้อยพวกดี ใช่ไหมพี่เอกเพิ่นมาจัดให้นะ เมื่อใดเห็ดปลาก็โตมามาจัด ลองชิมดูลองชิมดูมันเป็นยังไงขนาดไหนจัก
ลองชิม
เอาละตามสบายตามสเต็ป ใช่ มานี่มานี่มานี่ใช่ มานี่มานี่มานี่
เปรี้ยว
มันเป็นไงพอดี
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลย
มันพอได้พอได้อยู่นะ
อืม
แต่ผมลองลองคำใหญ่ๆซ้อนใหญ่ๆผมลองชิมมันเป็นยังไงปลำหรือเปล่าหรือผมยางเด้าเลย
โอ้พอดีพอดีแล้วพอดีแล้ว
อืม
อ่ะลองชิมดู
เออว่ะ มันคล้ายๆโอ่งมะพร้าวนะ
นัวนัว
ประมาณมันนัวมันไม่ขมปื้ดนะ นี่ไง ได้คนอ่ะ
มาครับผม ไผ่บ่เคยกินลองมาชิมเบิ่งเด้อครับเด้อ
อืมอืมอืม
อ่า
สุดยอดอีหลีครับผม
หาผู้ท้าชิงกูอยากมาลองไงมาจัด
ลองลองลอง
อันนี้
ต้องมาลองเบิ่งครับผม
เฮียพงษ์ จัดแล้วนะเนี่ยอ่าเมื่อไหร่จะปรากฏตัวมารายงานตัวด่วนเลยนะกี้ใส่สองสอนแล้วก็พวกดีพวกพ่อแล้วก็ใส่เลือดนั่นหยิบพอดีเลยนะ
แม่น
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม
คือน้ำลายไปหวานเลยอ่ะ
แบบเรียบ เวกร้องจัดกับน้องจัดนะครับเนาะ
ได้ครับ